สวัสดีครับผมเสือป่า Channel นะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปหาเห็ดกันครับผมมากัน 3 คนครับผมมี
ใช่ครับผม ก็มีผมครับผมและเดินเข้าป่าครับแล้วก็ใครครับ
สวัสดีครับ
น้องต้นมันนะครับผม
น้องต้นมันครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้เราอยากมาหาเห็ดกันนะแล้วก
ใช่พี่เราอ็ยากกินกัน
รอบที่แล้วนะครับผมได้มาหาเห็ดกับเพื่อนเล็กนะครับแล้วทีเนี้ย ไปทำแกงให้น้องต้นมันกินแล้วทีเนี้ยน้องต้นมันชอบกินนะผมก็เลยอยากมาหาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เสือก็อยากเอาเห็ดมาหาแล้วก็ถ้าได้เยอะเราก็จะขายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าได้เยอะเราก็เอาไปขายแบ่งตังค์กันนะครับผม
ใช่ครับทุกคน โอเคทุกคนก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงเพื่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่องใหม่นะครับช่องเสือป่า Channel นะครับเพราะว่า
ครับ
ยังพูดไม่เก่งนะครับก็เรื่อยๆครับผม
ครับ
โอเคทุกคนไปกันเลยครับผม
ครับ จะพาไปหาเห็ดกันครับผม
นี่เลยครับผมทางเข้าที่เราจะต้องไปหากัน
นี่ครับ ใช่ใช่เฮ้ย
เฮ้ย
มันน้องต้นมันเจอรอยขุ่นนะครับ
อะไรนะ อะไรเสือ
น่าจะรอยขุ่นนะแดง
ใช่ไหม
เฮ้ยมีเห็ดด้วย
โอ้รอยขุด
นี่
คนที่มาหาแน่เลยเสือ
ใช่ครับผมว่าน่าจะใช่ มีอีกไหมลองหาดู
เปิดดูดิเปิดดิเผื่อมีดอกตูมแบบกำลังโผล่ออกมาจากดินอย่างเงี้ย
เออ
พวก
หืม
อย่าตายนะเอานะเอาอ่วยอะ
เออละ
เฮ้ยเหรอ
อืม
ไม่น่ามี
คนกระเป๋าก็หนักมากครับตอนนี้ผม
โอ้ยมา
แบกของมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ
ผมว่าไม่น่ามีแล้วนะครับเพราะว่า เขาน่าจะขุดไปหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าครับเผื่อเจอ ไปแดงเดินไป
เสือก็บอกนะเสือเดี๋ยวแยกกันหานะ โอเคทุกคน
ผมว่ามันน่าจะเจอเห็ดเมานะครับไม่รู้เพื่อนๆเจอหรือเปล่า
ผมกำลังแยกหากับเสือนะครับ
นี่ครับ กินแต่กินไม่ได้นะครับต้องทิ้ง แดงเดินไปแล้วนะครับ
เสือเราต้องแยกกันนะ
ต้องแยกกันหาใช่
ใช่ครับเพราะว่าเผื่อบางจุดไม่เจอเสือนะใช่ปะ
ใช่ปะ
นู่นอะ เหมือนเห็ดแบบเห็นดอกเล็กอะ
ไหนแดงเดินไปก่อน
นั่นนะ ผมว่าน่าจะใช่นะ คนนู่นครับ
เออไม่ละมา
เนี่ย
ไม่ละ
น้องบอกว่าใช่นะ
ไม่ละ
ใช่ปะ
โอ้ใช่แต่ว่าดอกเดียวอะดิ
ใช่เหรอ
ใช่ครับนี่เลย วันดอกเล็กนะ
อ๋อ
ดอกเล็กมาก
มันขึ้นดอกเดียวมันได้ขึ้นเป็นหมู่
เออโยชูระ เดี๋ยวให้น้องถือไว้ก่อนนะครับเพราะดอกเล็ก
ลองถือไว้ก่อน
ยังไม่อยากใส่เข้าถุงนะ ไปเสือไปหาต่อ
ไป
รีว่าในรีไว้เลย
เรื่อย
เพื่อน้องแบบเป็น ตัวนำโชคอะไรเงี้ยหาแล้วเจอแบบเป็นหมู่เป็นกระจุกอย่างเงี้ยเขาคุ้มอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็รอยขุ่นนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะนานแล้ว
ทำไมมา
ทุ่มเมื่อยเหรอ
อ๋อ
อืม
ถูกไหม
อ๋อน้องบอกน่าจะเป็นรอยหมูป่าครับผม
หมูป่า อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้ ไม่เจอเลยครับ
เราก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยโหรกมากครับผม แต่ก็ยังว่าแหละครับมาหาเห็ดมันก็ต้องหาในป่า เดือนะเดือ เดือคือ
เฮ้ย
เจอ
เสือ
นั่นแหละ
อะไร
ก็แล้ว
เฮ้ย
เสือดูดิเสือ
นั่นแหละ
เฮ้ย มันเราเห็นใครนอนในป่าไม่รู้ครับ
เสือใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูดิเพื่อน
เฮ้ย
พวกนี่โก้ปะนี่โก้ปะ
ลิโก้ปะ
ป้าครับ ป้าเป็นไรครับ ทุกคน
นี่ครับทุกคน
ตายกับพริบอยู่
ป้าเป็นไรป้า
มันสลืมสลือแบบไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
นี่
เดี๋ยวเขาแล เดี๋ยวเชียร์
ฮะ
เดี๋ยวคืออ่ะ
กูไปทางก็
ไปทาง
ไปทาง
ไปทางเกียร์ไม่กูปะ
ช่วยป้าเขาก่อนนะครับ ป้าเขาล้มมา
เหมือนล้มสลืมสลือนะเสือ
น่าจะเป็นลมนะครับ
โห
อ๋อเขาบอกยังไม่ได้กินข้าว
อ๋อยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม ผมว่าเนี่ยน่าจะ นักเกียร์เปิดอ่ะ
นี่เท่าไหร่
也铺着脸那个嘞。
โอ้เขามากับลูกครับผมแต่ไม่รู้ลูกเขาไปไหนแล้ว
อ๋อ ใช่ไหม
เราต้องช่วยเขาก่อนนะครับ
เอ้าคิดจะมาหาเห็ดแต่ว่า อะไรเนี่ยเจอพอดีเลยทุกคน
เออ โห
โอ้แบบดูพี่ๆเขาเนี่ยเหมือนตาลอยนะแบบไม่ได้กินข้าวนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะเห็นไหม
ร่างกายทรุดโทรมมากครับผม
โอ้โห
ตัวผอมมาก
ใช่ไหมโอ้โหเอาไงดีเนี่ย
ช่วยเขาก่อนแดง
ผมจะแบกกลับยังไงนะเสือ
ให้เขาขี่หลังไปก็แล้วกัน
ขี่หลังใครอ่ะ
ขี่หลังผมก็ได้
นักเก็ตข้าวเก๋อ่ะ กี่หลังเก็ตข้าวอ่ะก็ บุก
ช่วยเขาก่อนครับ
มาทานเก๋อ่ะ
โอ้
นายคนแหละ
บ้านเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ผมถามว่าบ้านอยู่ไหนนะครับเขาบอกว่าอยู่นู่นนะนักเก็ตนะนักเก็ตดับเบิลแหละ
เขาบอกบ้านเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
一个人就铺的脸的过来的呀。
เขามากับลูกลูกเขาไปไหนไม่รู้เราต้องช่วยเขาก่อน
ยี่ดพูทองนายเดินพูแหละ นั่นลีก็อย่าเบื่อนะกายนะ เบื่ออ่ะเบื่อ
我这个哪个来了？
แดงถามว่า พาไปชี้บ้านเขาได้ไหมครับ
อืมแล้วเขาบอกว่าจำบ้านไม่ได้
จำบ้านไม่ได้โอ้โหน่าจะกระทบกระเทือนหนัก
ไม่เหมือนเห็ดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาก่อนนะมัน
แล้วผมไล่ยุงให้ป้าเขาหน่อยก่อนนะครับเพราะยุงเยอะมาก
เดี๋ยวให้ป้าเนี่ยนั่งรอตรงนี้กันก่อนนะเมื่อกี้เหมือนผมเจอ เห็นเลยนะ โอ้โหแล้วเยอะอยู่ฮะ เดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยแบบรื้อฟื้นความจำเขาด้วยนะเถอะ
เนี่ย เออ
เพราะว่าเขาจำทางกลับบ้านเขาไม่ได้นะ
ให้เขานั่งคิดทบทวนดูก่อนเพราะว่าเขาน่าจะเป็นลมมา
โอ้โหดู แล้วนักเรียนนะนักเรียน
ไล่ยุงให้ป้าเขาก่อน
นะพูดแต่นะ
嗯。
อ๋อแต่ว่ามากับลูกแล้วทีเนี้ยพลัดหลงกันเขาบอก
อ๋อ
แต่เมื่อกี้เหมือนผมเจอเห็ดเยอะเดี๋ยวดูเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ได้แดงเดินไปก่อนไปหาเห็ดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวรออยู่แป๊บหนึ่งนะ
ได้
เมื่อกี้เหมือนเจอเห็ดเลยคนนั้นเถอะก็
นี่ก็ให้ป้าเขานั่งรอกับผมไปก่อนนะครับแดงไปเก็บเห็ด
ไม่รู้ว่ามันนี่อ่ะ
แดงน่าจะเจอเห็ดครับผม
เหมือนผมจะเจอเห็ดเลยนะเดี๋ยวให้เสือเนี่ยเฝ้าป้าเขาก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างให้ป้าเขารู้ความจำเขาด้วยนะว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน เรา ไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแดง
หรือว่าเราพาเขาไปแบบ ใกล้ๆแถวหมู่บ้านก่อนไหมแล้วก็แบบกางไฟชงกางไฟชีสไปให้เขาอยู่ก่อน
ได้ไปเด้อ
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราให้เรากลับไปดูแลเนี่ยผมก็ดูแลยังไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ป้าเขารออยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเอาของกงของกินมาให้เขาเพราะถ้าเราให้เราอุ้มกลับเขาเนี่ย
ได้ ไม่ไหว
ไม่น่าไหวนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไกลด้วยนะอีกอย่าง
ไกล ใช่
นี่นะป้าเขามาหา อีกอย่างพลัดหลงกับลูกเขาด้วยไงตอนเนี้ย เขาอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปออกไปตามหาลูกเขากันว่าลูกเขาเป็นใครอะไรยังไง
ได้
จะได้แบบ เขาจะได้ พาเขากลับบ้านไง เอาไหมเดี๋ยว พยุงเขาไปก่อนได้ไหม
ได้
เดี๋ยวถือให้
เดี๋ยวผมช่วยเขาพยุงกันนะครับ
พยุงออกไปตรงใกล้ๆในตีนเขา
เดี๋ยวมา
พาเขาไปใกล้ๆตีนเขาหน่อย ตอนนี้เราอยู่เหมือนบนเขาเลยนะพี่ๆได้ยินไหมมันจะเหมือนแบบเสียงมอเตอร์ไซค์สะท้อนมาอย่างเงี้ย
ใครจะพอเลือกใครจะพอเลือก
เสือ ไม่รู้
ใครจะพอเลือก แดงนะปูไว้ตรงไหนดี
ฮะไฟชี้ต้องกลางนะต้องกลาง
กลางไว้ตรงไหน
เดี๋ยวเอาใบไม้มาอันนี้ให้เขาก่อน
ให้เขาพักตรงไหนตรงที่
เดี๋ยวหาที่ใกล้
โล่งนั่นนะหาที่โล่ง
ที่โล่งๆนะ
ใช่ มาค่อยลองมาค่อยเบอร์มาค่อย
ทุกคน อันนี้เสือก็ดูแลเขาอย่างดีเลยนะครับ เสือเดี๋ยว
ใช่
ให้อยู่ตรงนี้ก่อนเราจำได้ตรงนี้
ใช่ไหม
โอเคใช่เอามีดออกมาดีกว่าเดี๋ยวฟันไม้แบบกลางไฟชี้กัน
ใช่
เดี๋ยว แล้วอยู่แล้ว
นี่แหละ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกับเสือนะจะให้
มา
ป้าเขาอยู่ที่นี่กันก่อนนะครับเพราะว่า เราพากลับไปไม่ไหวนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ป้าเขาอยู่ที่นี่กันก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะกางไฟชีสแล้วก็จะตัดไม้ตัดปูไม้ให้ป้าเขาอยู่ที่นี่กันก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราเอาข้าวมาให้กินรอบนี้ผมกับเพื่อนเสือเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมากันเลยนะครับเพราะว่าเราแค่มาหาเห็ดนะเอามาเพียงแค่มีดนะพี่ๆเห็นกันไหม นี่นะมีดนะมีแค่มีดนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาตัดไม้แล้วก็กางไฟชีสแล้วก็ปูใบไม้กันดีกว่ามา
นะครับเดี๋ยวผมตัดไม้ให้ป้าก่อนครับ เอาไว้ปู
เอาไว้กางไฟชีสครับ
ใช่
นี่ครับเสือตายละเสือท่อนใหญ่ไปเปล่าเอาท่อนนั้นข้างหน้าดีกว่าเนี่ยท่อนเล็กๆเนี่ย
นะ ทำเป็นนี้นะ อันนี้มันใหญ่ไปนะผมว่า
ใช่มันใหญ่ไป โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างที่พักชั่วคราวให้เขาอยู่ไปก่อนนะแล้วก็ค่อยเอาของกินมาให้นะครับ
ครับผม
แล้วเราต้องบอกป้าเขาด้วยนะห้ามไปไหน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเขาเดินหนีลงทางอีก
ฮะ ชนะอะไรอ่ะ เขิงมันเดินคนละ
เจอเห็ด
โอ้ยน้องต้นมันจะเฮ็ดทุกคน นี่ครับเห็นหัวดำนะโอ้ละโมละ
อืม
มีดอกเดียวนะครับ เสียตาเลยโอเคนั่นแหละ
ได้ละได้ละ
โอเค
ไปไปไป
นี่เดี๋ยวเราพาดไว้อย่างนี้ปะเนี่ยไอ้ต้นนี้ต้นนี้กับต้นนี้ปะ
ไป ได้ได้ได้
โอเคมาเดี๋ยวจะช่วยเพื่อนเสือทำกันก่อนนะครับมา
เราตัดไม้เอ้ย เราทำปูผ้าชีสให้ก่อน
ใช่
แล้วก็เราเคลียร์ทำความสะอาดตรงนี้ให้หมดเลยให้เขานั่งพักอยู่ที่นี่
เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรีบกาง
แล้วก็ตะปูดองนะแดงเราทำ
เอ้ย
ตีตรงนั้นให้
ถ้าเราก่อไฟตรงนี้จะติดไหมเสือ
ติดแต่ต้องหาฟืนที่มันไม่เปียกอ่ะ
ติดใช่ไหม อันหนึ่งนะ ตะปูเอามาส่องเดี๋ยวให้ส่องดอก นี่ครับพี่ๆพร้อมเลยนะกระเป๋าลุงเนี้ยที่พี่ FC ท่านหนึ่งมาให้นะไพวันครับป้าไพวันให้มา
ดอกเดียว
นี่ครับผมก็เอาของใส่ไว้พร้อมเลยนะครับ
ดอกเดียว
เสือไม่เอาอีกดอกเหรอมันมีสองดอก
แล้วแดง ได้อยู่
ได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้ได้
ก็เอาไว้ต่อฝั่งนี้ไง
ตรงนั้นน่ะมันมีไม้ค้ำอยู่
ปูต่ำๆก็พอละ มีค้อนนะมีค้อน
เอามาดิ ไม่ต้องก็แดงได้ละ โอเคได้แล้วได้แล้ว
ทุกคนกระเป๋าเนี่ยผมก็พร้อมตลอดเลยนะครับเผื่อฝนตกเนี่ยผมก็จะต้องทำแบบนี้นะ อ้าวเสือ จับไว้ก่อนได้ไหม กางไว้ต่ำๆก็พอละ
ลื่นแล้วเหรอ
หลุดแล้วดิ เดี๋ยวขอจับไว้ให้หน่อยนะ
ได้ได้ได้
ไปฝั่งนี้ดีกว่า
ก็ยังมาหน่อย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวเวี่ยงไปได้เดี๋ยวเวี่ยงไปได้ นะ ขวน่ะช่วยเยอะพอกี่ช่วยละดูละ
过来。哎呦。
อ่ะ ดูไอ้จ่ออ่ะ
嗯。
แดงลื่นแล้วมึงต้องมาตีทางนี้ แดงมาตีทางนี้
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไล่ไป
你来皮呢？
ฮะ
你来。
ต้องดูนะ
嗯。
โอเค เดี๋ยวยืดไปเลย อ่ะเดี๋ยวไปเลย
ไปปีไปปีว่า
อ่ะ
ทำไมนะครับ ทำไมทำไม
ยังไม่ดูใช่เสื้อดิ มาตั้งมุมใหม่ให้หน่อยดิ
ช่าง เจ้าช่าง
เคยเพิ่งตั้ง เฮ้ยเอาถวันไม้ก็ได้นะ เนี่ยถวันเนี่ย ถ้าตะปูมันโดด
ไม่ไหนวะ
โย
เนี่ย
เนี่ยมัน
มันใหญ่ไง ตะปูมันดอกใหญ่
ไอ้ได้
จริงๆตะปูนี้ผมเอาไว้ทำห้างนะครับ เอาไว้สำหรับทำห้างเท่านั้นนะไม่ได้เอามาแบบ ตอกอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันนี่มันแบบจะเหตุสุดวิสัย เสือมาเดี๋ยวตอกให้เลยดีกว่า
ก็เลย
โอ้มันตอกยากอ่ะ
หยิบตะปูให้หน่อยเสือตอกยังไม่ค่อยคล่องนะครับผม
มันต้องมีคนจับวะ
มาเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวตอกเองเราถือฝากหน่อยนะ รบกวนหน่อย นี่ครับน้องต้นมันก็เก่งมากเลยนะครับ ให้ถือกล้องให้นะครับ แจ๋วมาก ชัวร์เปล่าดูนะทงเดือจ่อ
อืม
โอเค
ไปเจอซีกันนะ
อือหือ
รุด
ซีอะไร ซีมาไทยซีไหนไทยแล้วเสือไปไทยละ
ลาพีลาฟ้ามา อืม มาลาพีมา
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้เนี่ยโอ้
โอ้แจว
มาเดี๋ยวมากางไปชี้กัน ของพร้อมเลยนะกระเป๋าผมอะ มีอะไรตกค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลองดูกัน
ที่ช่วยอย่ากล้องได้ปะ เราทำความสะอาดด้วย
ช่วยโจ อย่างนี้เสือฟันออกเลย
อย่างนั้นนะ
ชู ไว้เลยชูเปล่าพ่อเดี๋ยว นะครับก็ป้าเขาเนี่ยยังไม่มีอันนี้เลยนะครับเรี่ยวแรงนะยังลุกไม่ขึ้นเท่าไหร่เลยนะ จะต้องเก็บป้าเขาไว้นี่ก่อนนะครับถ้าพาไปหมู่บ้านเนี่ย ป้าเขาคงเดินไม่ไหวนะถ้าให้ผมกับเพื่อนเสือแบกไปเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะไกล
ไป
แค่ลำพังเดินเนี่ยก็แย่แล้วนะ อีกอย่างเนี่ย ถึงไหวก็เราไม่รู้ว่าเราจะให้เขาไปอยู่ไหนไง
ใช่
ตอนนี้แหละทำที่พักให้เขาอยู่ชั่วคราวก่อน เผื่อว่าเดี๋ยวอีกรอบหน้าเราไปตามหาเพื่อนกันได้นะ
มีเชือกไหมแดง
เชือกเหรอ
อืม
เชือกไม่มีนะ
ไม่มีหรอ
มันเลย มาชั่วคราวไปก่อน เราไม่ได้เตรียมพร้อมแต่ว่าแบบไม่ได้หมดนะ
อุปกรณ์อะไรมาพร้อมเลย
ทีแรกเอาเชือกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ครับให้ป้าเขาดึงเชือกมาครับผม ใช้เป็นเถาวัลย์ไม้แทนเพราะว่ามันไม่มีเชือกครับ
เดี๋ยว ยุงเยอะ ต้องรีบมัดนะ
เห็นไหม ไม่ใช่เชือกเลย ยุงเยอะต้องรีบมัดแล้วก็ไฟให้ป้าเขาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวใจน้องจอนเลยอ่ะอยู่มั้งโอ้เลยอยู่อ่ะ
แดงจะก่อไฟให้ป้าเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องก่อไฟให้เขาด้วยมั้งแหละ
เออเพราะว่ายุงเยอะ
ก่อนผมเมื่อกี้ผมบอกป้าเขาว่าอย่าไปไหนนะรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะตาม
มัน
ลูกเขามาให้นะครับ หรือว่าตามครอบครัวคนที่อยู่กับเขานะครับมาดูแลเขานะ
เดี๋ยวผมไปหาฟืนกันนะครับ
โอ้โห ฟันยากฟันเย็น นะครับเดี๋ยวปูใบไม้
เดี๋ยวได้ทางยายก็จะไป
ไปละนะพี่นะ
ยุงเยอะมากนะครับเราต้องก่อไฟไล่ยุงให้ป้าเขาไม่งั้นยุงกัดป้าเขา
นี่ครับ
ไม่สบายแน่
ก่อไว้ชั่วคราวนะรอบหน้าเราไปเตรียมของกินมาให้เขาด้วยไง
ลืมชื่อเลยพ่อมา ไม่มีชื่อ
ใช่ป่ะ
ต้องเอาของกินมาให้เขาไม่งั้นเขาอยู่ในป่าอย่างเงี้ยแย่แน่เดี๋ยวหาลูกเขาเจอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน คนที่อยู่ดูแลเขานะ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ไงว่าลูกเขาคือใครไงเพราะว่าเขาจำไม่ได้ไง
ลูกเขาไปไหนก็ด้วยไม่รู้เหมือนกัน
มันลามมาแล้วมันลามจะได้ไหม ก่อไฟอย่างนี้เลย
นั่นลุงเลยชี้จุงได้ป่ะ ไล่ยุงให้ป้าเขาที เตรียมอุปกรณ์กันนะครับแล้วก็ไฟเริ่มจะติดกันแล้ว
กันฝนไปด้วยนะเนี่ย กันฝนได้เลย อันนี้ก่อไฟหลบยุงชั่วคราวไปก่อนนะครับให้เขา รอกันอยู่ตรงนี้กันก่อนนะ จะให้พาไปบ้านผมก็ไม่ได้อีกอะ
ใช่เพราะคนเยอะนะที่บ้าน
คนเยอะด้วยไม่รู้อ่ะก็พาน้องต้นมันมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ ให้พาป้าเข้ามาอีกคนหนึ่งก็ยัง เดี๋ยวรอบหน้าเราจะว่ากันยังไงค่อยว่านะว่าจะพาไปอยู่ไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่
อีกอย่างเราต้องไปตามหาตัวลูกเขาอีกไง ติดเริ่มติดแล้วนะครับพี่ๆนี่ก็น้องต้นมันเนี่ยคอยปัด
ไล่ยุง
ไล่ยุงให้เขานะครับ
ให้เขา
ก็มาชิน่าเลยอยู่อ่ะ โอ้โหอย่าเลยอยู่อ่ะ
มาใจนั่งจ้องไงอ่ะ
นี่ใช่แล้วป่ะ
ให้เราเว้ย
เลยอยู่ก็เลยอุบายก็
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ก่อไฟแล้วก็กางไฟชิ้นให้เขาแล้วนะ โอ้เดี๋ยวเราจะทำยังไงกันต่อดีเสือ เรากลับไปหาคนมาช่วยหรือว่าเรากลับไปหาของกินไม้เขาดีกว่าไหม
ใช่ใช่ได้หาของกินไหมเขาก่อนเพราะเขาบอกเขาหิวด้วย
ใช่ หนูบอกโอ้โหเลยอยู่อ่ะ
น้องคนทั้งอยู่อ่ะ
ก็บอกว่าอะไรเสือเมื่อกี้ เราบอกเขาว่า
หาของกินไงให้เขาอยู่นี่
ใช่ให้เขาอยู่นี่นะครับอย่าไปไหนนะ
ใช่อย่าไปไหน
เดี๋ยวเราเนี่ยจะ
เดี๋ยวเขาหลง
ใช่โอ้โหเลยอยู่อ่ะ ง่ายเบิร์ดละตรงนี้เลยนะครับพี่ๆนี่แล้วจุดนี้เลยก็จำกันได้นะครับว่าที่นี่นะ ใช่ครับ
กลางป่าเลยนะครับผม
ใช่ โอเคเดี๋ยวผมกับเสือนะครับจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับแล้วก็ไฟชี้เนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ
ใช้กันฝนด้วย
ใช่เดี๋ยว ตามมาดูแลไงค่อยมาเอาคืนนะครับเพราะว่านี่ก็ ป้า FC นะครับส่งมาให้นะป้าตู่ก็ต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีเลย โอเคเสือเก็บของเดินทางกลับบ้านก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยคิดว่า ก่อนกลับเราก็จะมาหาเห็ดไปด้วยนะครับ ทีแรกก็จะหาเห็ดยาวแหละแต่ว่าทีนี้มันเจอเห็ดไม่คาดคิดไง
ใช่ใช่
เราก็เลยไม่ได้หาเห็ดกัน ก็เลยต้องกลับไปหาอะไรมาดูแลเขาก่อนนะเพราะว่าคนเนี่ยจะสำคัญกว่าเห็ดนะ ไปเสือ
ไป เก็บของแดง
นะครับเก็บของช่วย
ขอล่วงแล้ว
โอ้ดิฉันลองเคยนะดาวจอเลย
ก็เลยอยู่
นั่นแหละ
โอเคดิโย
กินทางนั้นแหละ ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับป้าเขาน่าจะอยู่ได้
อยู่บ่
ไล่ยุงได้อยู่
ไปเอามา
ไปเบอร์แค่ ป้ามายาวครับ
นี่แล้วนะ
เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ไปน้องแดงให้ป้าเขาอยู่นี่ เดี๋ยวเราค่อยเอาอาหารมาให้เขาวันหลัง แดงดีๆนะดัดรุด
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มีใคร
นี่ไง
อ๋อ โอเคทุกคนไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับว่าเราจะมา หาป้าเขาอีกรอบหนึ่งว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะเดี๋ยวอย่างนี้ก็ทิ้งป้าเขาไปอยู่ตรงนี้แหละ โอเคครับ ไว้เจอในคลิปหน้าครับทุกคน
เดี๋ยวผมขอลาไปแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ